โอ๊ยน่ารัก สิ่งที่ได้วันนี้นะคะ ชิมกันนะคะ ทุกคนชอบมาก ทุกคนบอกว่ารอบหน้าทำมาอีกนะ แล้วตูนก็จะมาเล่าถึงที่ดินของคุณฝั่งคุณแม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับตูนช่องpickytoonนะคะ วันนี้เป็นเช้าของวันเสาร์เดี๋ยวตูนจะพาทุกคนไปร้านค้าเกษตรนะคะ ตูนจะไปซื้อของ จะไปซื้อลูกพลับมาทำลูกพลับตากแห้งอีกนะคะ รอบที่แล้วลูกพลับคือแห้งเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวตูนมาโชว์ตอนเย็นนะทุกคน แล้วก็คุณแม่ก็แจก พี่สาวแจกเพื่อนๆอะไรพวกนี้ไปเกือบหมดแล้วเนาะมันก็เหลือนิดเดียวแล้วอีกอย่างหนึ่ง ตอนแรกนึกว่าฤดูพลับจะหมดแล้วยังไม่หมดนะทุกคนยังมีขายอยู่ก็เลยกะจะไปซื้อมาทำกันอีกเพราะว่าติดใจ ดีกว่าเราไปซื้อพลับตากแห้งมากินนะคะเพราะว่าราคาถูกกว่ากันเยอะเลยนะคะทุกคนหลังจากไปร้านค้าเกษตรแล้วก็จะไป สวนกันนะคะมาดูกันว่าวันนี้ตูจะทำอะไรบ้างในสวนนะคะไปกันค่ะ
Can you see?
ไอ้ นี้
Wow, and there.
ทุกคนเห็นไหมเรือออกไปข้างนอกนะคะเรือเต็มเลยเรือตกปลานะทุกคนเต็มเลย ตรงขาวๆตรงทะเลนะคะ เนี่ย เต็มเลยเรือตกปลา
It's rare. Why there? Oh, today is Saturday.
เรามาถึงกันแล้วนะคะ
Yay, today no people.
ตูนก็ซื้อพวกลูกพลับมาเพียบเลยนะคะเพื่อจะมาทำ โฮชิกากิ แล้วตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่สวนแล้วนะคะวันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากนะคะทุกคนเพราะว่า วันนี้ก็คงไม่ได้ลงเมล็ดพันธุ์พืชใหม่นะคะ เพราะตอนแรกอะว่าจะลงแต่ว่า คุณสามีบอกว่าอย่าลงพันธุ์ผักเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจบหน้าฤดูหนาวนางจะเคลียร์พื้นที่นะคะ จะแบบบำรุงดินเนาะบำรุงหน้าดินอีกรอบนึงก็เลยจะไม่ลงพันธุ์ผักมากเท่าไหร่นะ ก็จะเอาแค่ประมาณนี้นั่นแหละ แล้วก็รอเขาโตเดี๋ยวเราไปบำรุงต้นไม้กันนะคะ
เจ็บ
อะ
Why you hit me? <laughs> เจ็บนะ
Acting
อ่ะเห็นไหม อุ้ย
อ้อย ไม่ใช่อุ้ย อ้อย
It's same.
โอ้ยสวนส้มไปหมดแล้วทุกคน เพื่อนคุณพ่อเก็บส้มขายหมดแล้วอะเสียใจ ไม่ได้ถ่ายวิดีโอเลย เมื่อวานพวกตูนมาเช็คต้นมะละกอแล้วสังเกตใบเขาแล้วพวกเนี้ยทุกคนเขาขาดสารอาหารนะเพราะว่า ตูนไม่เคยบำรุงเขาเลย ตั้งแต่ปลูกเขาลงดินน่ะไม่เคยใส่ปุ๋ยไม่เคยอะไรเลย แล้วเขาติดดอกติดลูกเยอะเขาใช้สารอาหารเยอะเนาะเราต้องใส่ปุ๋ย ปุ๋ยที่ตูนจะใส่ก็คืออัตราส่วน 15 15 15 นะคะ ใส่ต้นละ 50 กรัม แต่ว่าตูนจะลดสัดส่วนลงหน่อย ตูนจะลดประมาณเหลือ 25 กรัม เพราะว่า ตอนนี้หน้าหนาวเขาคงใช้ เขาไม่น่าจะใช้ตัวนี้มากอะ ปุ๋ยมาก เรากลัวใส่ไปเยอะแล้วเขาจะน็อกเอา เราก็เลยลดสัดส่วนเอา แล้วก็ ค่อยเพิ่มความถี่เอา ใส่ทีละน้อยๆ แต่ว่าความถี่รอบมากขึ้นก็พอละ เดี๋ยวเราจะเอาใส่รอบๆต้นนะคะ แต่อย่าไปใกล้โคนมากนะคะ ห้ามใกล้โคนต้นไม้ โอเค ไปค่ะ อันนี้เป็นส้มสายพันธุ์เนโบ
No, it's orange, just normal orange.
ก็ใช่ไง
อืม
อันนี้เป็นส้มสายพันธุ์เนโบออเรนจ์
Orange ฝรั่ง
เดี๋ยวเลือกนะคะว่าอันไหน เอาอันนี้ดีกว่า
อ๋อ
เป็นส้มสายพันธุ์ <laughs> เป็นส้มสายพันธุ์ฝรั่งนะคะ เดี๋ยวเราลองมาเทสกันว่าเป็นยังไง
No, difficult, no. You need to cut.
ไม่มีมีดไง อุ๊ย สวยอะ ข้างในเนื้อสวย ไม่มีเมล็ดนะคะพันธุ์นี้ เดี๋ยวจะกิน อืม อร่อย
อ่า อร่อยแค่ไหน
But not so sweet, but little bit sour.
Oh, it's still a little bit early. Let's give some to my father.
อืม อันนี้ไวไปเดี๋ยวต้องเอาไว้อีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ประมาณเดือนหนึ่งอ่ะ อันนี้ยังไวไป เดี๋ยวต้องรอให้เขาส้มกว่านี้ก่อนนะคะ ตอนนี้คุณสามีตุนกำลังเก็บ radish นะคะ ตัวหัวสีแดงนะ
They didn't eating too much and why? No one is.
อืม อันนี้คือหัวคาบุนะคะทุกคน Your mom order this size?
I guess. I don't know. She said small.
Big one can we harvest to our home? I will use it instead of papaya.
What's mean? Ah, big one, my meat. Almost oh small. Ah, big one. I found one. เอาไหม
ฮะ
เอาไหม Big one.
อืม
For you?
อืม
เหรออืม
อืม
ไม่
This one also big.
เอาไหม
อืม
Two นะ You can make only one some.
ตัวนี้เป็นไชเท้านะคะ
อุ้ยไม่
ไม่บิ๊ก โอ๊ย น่ารัก คน เหมือนคนเลยอะขา It is leg <laughs> น่ารัก
ใช่
เหมือนขาคนเลย
I finished there.
Two ไม่ใช่เหรอ
It has two.
<laughs>
Oh my god, it's too small.
Small.
ไม่เป็นไร
<laughs> Your dad will angry. แม่บอกว่าให้เลือกอันใหญ่ๆดู หยิบได้แค่อันเล็กๆ อันใหญ่ๆมีเยอะแยะไม่หยิบนะ ระหว่างที่คุณสามีเก็บแล้วก็ตัดไอตัว radish ไชเท้านะคะ ตุนกำลังเดินไปอีกแปลงหนึ่งแปลงประจำตุนนั่นแหละทุกคนไปเก็บพริกกัน พริกญี่ปุ่น เดี๋ยวให้ดู โอ้โห ความดกของเขา ดกทุกรอบ ที่ตรงนี้ทุกคนจำได้ไหม คือที่ที่ตุนลงมันกันนะ ที่คุณพ่อลงมันนะ เดี๋ยวเราจะบำรุงดินโดยการใส่ปุ๋ยคอกนะคะ แล้วก็พรวนดิน ตุนจะเตรียมดินไว้ปลูกพวกผลไม้ อัปเดตสวนนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากทุกคนก็เหมือนเดิม ก็มีผักก็โตขึ้น พริกญี่ปุ่นก็แดงเหมือนเดิม <laughs> แต่พริกไทยเริ่มตายแล้ว ส่วนตัวนี้เป็นป๊วยเล้ง ตุนหาชื่อไทยได้แล้วคือป๊วยเล้งนะคะ ขึ้นแล้วนะคะ งอกแล้ว ส่วนกระเพราตูน ก็อย่างที่เห็น ก็เริ่มตายแล้วทุกคน ตูนยังไม่เก็บเมล็ดเขาตอนนี้นะทุกคน ตูนว่าตูนจะมาเก็บเมล็ดเขาอาทิตย์หน้าเพราะว่า รอให้เขาแห้งไปหมดก่อนนะคะ แล้วค่อยมาเก็บเมล็ด ส่วนตัวนี้ขมิ้นขาวนะทุกคน ใบก็ไปหมดแล้ว แต่ตูนอ่านมาแล้วว่าขมิ้นนะมันก็เหมือนกับไอ้นี้ มันก็เหมือนกับพวกขิงอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งหน้าหนาวอ่ะ ใบเขาจะเหลืองแห้งอ่ะ แต่ว่าหน่อเขายังไม่ตายนะคะ เราสามารถขุดหน่อเขาเก็บไว้หรือเอาไว้ในใต้ดินก็ได้ เดี๋ยวหน้าสปริงเขาก็จะแทงใบขึ้นมาใหม่นะคะ เดี๋ยวตุนจะเก็บหน่อเขาไว้ส่วนหนึ่ง แล้วก็อีกส่วนหนึ่งไว้ใต้ดิน ส่วนตะไคร้ก็จะตัดนะคะ วันนี้งานในสวนน่าจะเสร็จไวทุกคนไม่มีอะไรมาก น่าจะเสร็จไว แล้วเราจะได้ไปทำลูกพลับกัน ทุกคนได้ดูคลิปวิดีโอที่ตูนทำขนมโยกังไหมคะ ใครได้ดูแล้วคือแบบ ถ้าใครได้ดูแล้วเดี๋ยวตูนขอมาพูดถึง feedback ขนมหน่อยนะ ทุกคนชอบมาก แม่เอาไปให้เพื่อนๆ แล้วก็น้าสาวคุณสามีก็คือน้องสาวคุณแม่นะคะ ชิมกันนะคะ ทุกคนชอบมาก ทุกคนบอกว่ารอบหน้าทำมาอีกนะ เดี๋ยวรอบหน้าตูนจะทำมาให้เขาอีกนะคะ คนญี่ปุ่นชอบทาน ถ้าใครจะทำขนมฝากแบบครอบครัวคนญี่ปุ่นน่ะ คนญี่ปุ่นเขาชอบทานขนมที่มีถั่วแดงเป็นส่วนผสมนะคะ ลองหาสูตรดู ที่ตุนจะทำหลักๆอะส่วนมากก็จะมีโยกัง แล้วก็มีไดฟุกุนะคะ ไดฟุกุไส้สตรอเบอรี่หรือว่าไส้ถั่วแดงเฉยๆก็ได้ แล้วก็มีพวกซาลาเปาถั่วแดง มีอะไรอีกอะ แล้วก็มีขนมไทยที่ตุนเคยทำก็มี ขนมไทยที่ตุนเคยทำก็มีหม้อแกงฟักทองกับหม้อแกงมันหวานเนาะ อ๋อแล้วก็มีพวกขนมฝรั่งขนมฝรั่งส่วนมาก คนที่อายุเยอะๆจะไม่ค่อยชอบ คุณตาคุณยายอย่างเงี้ยคุณตาคุณยายคุณพ่อจะไม่ชอบขนมฝรั่งแต่ว่าพวกเด็กๆอะกับแม่กับอากิจะชอบมาก ตอนนั้นตุนทำชีสเค้กทุกคนชอบพี่สาวสามีอะไรพวกนี้ชอบหมดเลยแบบ เขารุ่นใหม่เนาะเขาทานพวกชีสพวกนมพวกอะไรพวกนี้ครีมชีสได้อะ ก็ชอบบลูเบอรี่ชีสเค้กนี่ก็ทำบ่อย ขนมโตเกียวทุกคนก็ชอบนะคะไส้คัสตาร์ดขนมโตเกียวเรา adapt เป็นไส้ถั่วแดงก็ได้นะ ไอ้นั้นคนญี่ปุ่นก็ชอบ ลองทำกันดูนะทุกคน ตุนเคยมีสูตรพวกขนมพวกนี้ที่ตุนพูดไปหมดแล้วนะ เสียงลมวันนี้ลมแรง แล้วตูนก็จะมาเล่าถึงที่ดินของคุณฝั่งคุณแม่นะคะ อันนี้ตูนใช้แค่ที่ดินฝั่งคุณพ่อเนาะ ที่ดินฝั่งคุณแม่เมื่อวานตูนไปดูกับสามีตูนมา ก่อนหน้านี้เขาเคยทำแบบ แต่ว่าฝั่งบ้านคุณแม่จะไม่ได้ทำเกษตรนะคะ แต่ว่าเขามีที่ดินการเกษตรเหมือนปลูกไว้แบบ ปลูกครัวเรือนนะทุกคน แล้วพวกตูนไปดูที่มาแต่ว่าตูนไม่สามารถเข้าไปได้ เพราะว่าคนไม่ได้ดูแลนานแล้วเนาะ ก็เลยมีกิ่งพวก กิ่งไผ่ ลงมาเยอะ แต่ว่าที่โอเคเลยอะยังเป็นที่ราบอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขตแดนไหนอะเป็น ถึงเป็นของเรานะคะ ก็เลยเดี๋ยวจะให้คุณพ่อสามีเขาทำสำรวจที่ดินเขารู้จักอาณาเขตของแต่ละที่อยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวจะให้คุณพ่อไปเช็คข้อมูลว่าอันไหนเป็นตรงของแม่ ถ้าพวกตูนสามารถเคลียร์ที่ตรงนั้นได้ตูนก็จะลงผลไม้นะคะ ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไป อันนี้แผนปีหน้านะทุกคนไม่ใช่ปีนี้แน่นอน ปีนี้เอาที่ดินแถวนี้ให้จบก่อน ตูนอยากปลูกผลไม้ไว้เยอะๆ เอาไว้แบบให้แบบ ลูกหลานต่อไปกินเนาะ ในเมื่อเรามีที่แล้วเราควรใช้ที่ให้เป็นประโยชน์อะ ตูนรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นอะ ถ้ามีโอกาสได้เปิดพื้นที่ตรงนั้นแล้ว เปิดที่ดินตรงนั้นแล้ว เดี๋ยวตูนจะถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะ แต่ตอนนี้มันรกมาก ถ้าทุกคนที่เคยดูวิดีโอสะใภ้ญี่ปุ่นหาที่ปลูกพริกหรืออะไรสักอย่างนึงอะตั้งแต่ EP แรกเลยอะ สะใภ้ญี่ปุ่นปลูกผักอะทุกคนจะรู้เลยว่าตรงเนี้ยเป็นเหมือนป่าเลยอะ ที่ตรงเนี้ย ตรงนู้นนะตรงทางเดินเข้ามา ตอนที่พวกตูนมาสามีตูนต้องตัดพวกใบ สามีตูนต้องตัดพวกไผ่อะไรพวกนี้ออกนะทุกคน เพื่อเคลียร์ที่ให้เป็นที่ราบทำเกษตร เดี๋ยวเราจะมาเก็บตะไคร้กันนะทุกคน มันกอใหญ่มากแล้วอะต้อง หักก็ออกเลย
Biochemical.
หอมมาก ทำอะไรกินดีอะ อุ้ยมีต้นเล็ก ติดมาด้วย ไอ้พวกต้นเล็กอย่างเงี้ย ทุกคน ตูนก็แบ่งแยกออกเลยนะ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปปักกัน เนี่ย พวกนี้เป็นต้นเล็กๆนะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวเอาไปปัก แยกออกไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะสร้างอาณาจักร อาณาจักรตะไคร้ ถามว่ากินทันไหมไม่อะ <laughs> กินไม่ทัน อย่างเงี้ย สร้างหน่อใหม่ได้เดี๋ยวตูจะตัดไว้นะคะ เอาไปปักดิน โอเค เอาไปปักดินกันค่ะทุกคน อันนี้ตุนจะเอาไปเท่านี้ก่อนนะคะ ก็เยอะแล้วนะเนี่ย แล้วก็จะเอาค้างไว้ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทยอยเก็บเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเอาตัวตะไคร้ ปักลงดิน ตูจะทำตรงนี้เป็นแนวตะไคร้นะ อันนี้เป็นขมิ้นขาวนะทุกคนว่าจะเอาไปกินกับน้ำพริกก็ยังไม่ได้ถอนเลยนะคะ ก็ถึงเวลาถอนแล้วล่ะ ส่วนหัวบางส่วนก็จะเอาไว้ที่นี่ Actually they make branch same like ginger.
Mm. Oh, me. Okay. Okay. じゃーん。
สิ่งที่ได้วันนี้นะคะ ตะไคร้ ขมิ้นขาว พริก radish คาบุ แล้วก็ตัวไชเท้านะคะ ก็ประมาณนี้ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ตุนก็ออกจากสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตุนกำลังมุ่งหน้ากลับบ้านนะคะ ถ้าชอบวิดีโอของตุนรบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ตุนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ฝากกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ตูนด้วยนะคะทุกคนขอบคุณมากค่ะ Good luck!